สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องสารอาหารที่มีความสัมพันธ์ ความสำคัญต่อกระดูกและข้อของเรามีสารอาหารอะไรบ้างนะครับ การสึกหรอของกระดูกและข้อเป็นปัญหาสุขภาพเมื่อเราอายุมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจเรื่องอาหารอะไรบ้างที่ช่วยมีความสัมพันธ์ต่อกระดูกและข้อนะครับ การแรกคือแคลเซียม แคลเซียมมีสำคัญมากนะครับ เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับกระดูกที่แข็งแรง มันไม่ใช่สารอาหารที่ร่างกายสร้างขึ้นได้เองตามธรรมชาติต้องบริโภคเข้าไปเท่านั้นนะโดยการกินอาหารเข้าไป ผู้ใหญ่ต้องการแคลเซียมประมาณ 800ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ก็เลือกเอาอาหารที่มีแคลเซียมมีมากมายตั้งแต่พืชผักผลไม้ถั่วงาเต้าหู้อะไรพวกนี้นะครับ การที่2คือวิตามินดี วิตามินดีเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดูดซึมแคลเซียม แล้วก็ผู้ที่ขาดวิตามินนี้จะมีมวลกระดูกที่ลดลง หากลื่นล้มก็จะกระดูกหักง่ายนะครับ วิตามินดีที่ต้องการคือประมาณ 600 IU หน่วยสากลต่อวันนะครับ จริงๆการตากแดดตอนเช้าอะไรพวกนี้ 10-15 นาทีก็ได้วิตามินดีโอเคแล้ว แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกไปเดินตากแดดอะไรพวกนี้ทำให้คนไทยเริ่มขาดวิตามินดีกันเยอะนะครับ เพราะว่าร่างกายสร้างได้ด้วยการตากแดดนะครับ ประการที่3คือคอลลาเจน คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่มีมากที่สุดในร่างกายมนุษย์ พบได้ในผิวหนังกล้ามเนื้อกระดูกและเอ็นนะครับ เป็นสารอาหารที่กำลังมีการศึกษาถึงประโยชน์ในการรักษาสุขภาพข้อต่อและรักษาอาการปวดข้ออักเสบนะครับ ก็คือโปรตีนนั่นเองที่ได้จากร่างกายนะครับ หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มีประโยชน์เพื่อเสริมสร้างกระดูกและก็มวลกล้ามเนื้อได้นะครับ ประการที่4คือวิตามินซีเป็นสารอาหารที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันและเสริมสร้างการสังเคราะห์คอลลาเจนและส่งเสริมการสังเคราะห์คอลลาเจน นอกจากนี้วิตามินซียังช่วยกระตุ้นเซลล์ที่สร้างกระดูก และช่วยความสามารถของวิตามินดีในการดูดซึมแคลเซียม ปริมาณวิตามินซีที่แนะนำแตกต่างกันไปมีตั้งแต่ 85 ถึง 100 มิลลิกรัมขึ้นอยู่กับเพศและสถานะการตั้งครรภ์นะครับ ประการที่ 5 คือกรดโอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพ และก็มีส่วนช่วยลดระดับการอักเสบในร่างกายนะครับ การวิ่งเป็นสาเหตุของการอักเสบเฉียบพลันได้ ดังนั้นการทานโอเมก้า 3 ในปริมาณที่เหมาะสมจะสามารถป้องกันการอักเสบของข้อต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรรับประทานด้วยโอเมก้า มีในปลาอะไรพวกนี้ มีกรดโอเมก้า 3 นะครับ เพราะฉะนั้นหันมารับประทานปลาด้วย ประการที่ 6 คือแมกนีเซียม ปริมาณ 60% ของแมกนีเซียมทั้งหมดถูกเก็บไว้ในกระดูก และการรับประทานอาหารไม่เพียงพออาจทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ นอกจากนี้แมกนีเซียมยังมีบทบาทในการส่งเสริมการทำงานของวิตามินดีอีกด้วย ผู้ใหญ่ควรได้รับประทานแมกนีเซียม 240 ถึง 320 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ แมกนีเซียมก็มีในพืชตระกูลถั่วอะไรพวกนี้นะครับ ประการที่ 7 คือวิตามินเคนะครับ สารอาหารนี้ทำหน้าที่สร้างลำเลียงแคลเซียมไปยังกระดูกผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ต้องการวิตามินเคประมาณ 90 ถึง 120 ไมโครกรัมต่อวันนะครับ ร่างกายสามารถสร้างวิตามินเคได้นะครับ ในลำไส้นะครับ แต่เราต้องมีเชื้อแบคทีเรียหรือว่าโปรไบโอติกที่ดีในร่างกายนะครับ งั้นต้องรับประทานพืชผักผลไม้เยอะๆ นะครับ เพื่อทำให้แบคทีเรียในลำไส้แข็งแรงนะครับ ทำให้อายุมั่นขวัญยืนชะลอวัยได้นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ